ก็โอ้วันนี้แวะมาเจอ น้องดาวนะครับน้องดาวกับแม่นะครับผม ได้เดินมา จากไหนเนาะนี่ แม่กับน้องดาวนะครับไปไหนกันครับผม น้องอุ้มบุญก็อยู่นี่นะครับน้องอุ้มบุญน้องดาวแล้วก็น้องเลิศรักนะครับกำลังอาบน้ำอยู่นะครับผม ควานกำลังเอาอาบน้ำนะครับกินน้ำนะครับ เดี๋ยวไปชมต่อนะครับผม มาแล้วครับอุ้มบุญครับอุ้มบุญสวัสดีจ้าเลยอุ้มบุญ ไปไหนเนาะ
ตอนนี้ก็มาทำกิจกรรมแล้วนะคะมักไผ่มักมันนะคะแม่แม่ FC มักไผ่มักมันเด้อค่ะ มักไผ่มักมันเด้อ ตอนนี้ก็เป็นช่วงแนะนำนะคะแนะนำตัวนะคะ พายทองคูณนะคะ เชือกที่สองพังปูเป้ของเรานะคะ <laughs> พังปูเป้ค่ะ
มานั่งก่อน
ตัวทองใบ น้องบัวบานของเราก็เลยยอกกับ คุณพี่ชื่นใจใช่ไหมคะบัวบานกับพี่ชื่นใจ น้องกระมังหันตูดไปแล้ว บัวบานของเราสนมากเลยนะคะ ดูน้องบัวบาน บัวบานไปแล้ว บัวบานของเรา <laughs> ดีว่าบ้านตลาดได้แล้วนะคะ โอ้ บัวบานเล่นกับแม่ชื่นใจนะโอ้เล่นแรงมากเลยนะคะ
คุณประภาพันธ์คุณประภาพันธ์สี่ครับผมเอมมี่สี่
<laughs> หลังทำกิจกรรมเสร็จนะคะ เราก็จะมาเก็บขยะกันนะคะ ทำความสะอาดนะคะ ควานโนของเรา แล้วก็ทำความสะอาดตามหญ้าเรียบร้อยแล้วนะคะหญ้า FC แม่ๆที่ ให้น้องช้างแต่ละเชือกนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะที่มอบคะแนน กับอาหารนะคะหญ้าของน้องได้กิน ประมาณ1วันหรือ2วันนะคะ ควานโนของเราแล้วก็ควานนิวก็กำลังเก็บขยะ ควานช้างไป แม่ๆแล้วนะคะ เราจะไปร่วมกิจกรรมกันนะคะก่อนที่จะจบคลิปนะคะ
คนที่เกิดในมื้อนี้ วันนี้วันหยังมื้อนี้ วันอังคารเกิดวันอังคารไปสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะมันวันเยิน สาธุเด้อเทพบุตรโนถึงว่าเทวดาโนทั้งสี่ธรณีนั้นอยู่พื้นในมากำตกตัวสู้ แน่ตอน เอฟซีเอ้ยตั้งผู้เกิดมาในวันนี้ขอให้ท่าน ได้เป็นใหญ่ในเมืองโคนเด้อท่านเด้ออย่าเอ้ยเจ้าไปเหนือนั่งแรงใต้นั่งใสนั่นประเทศต่าง ให้ท่านรวย ตั้งแต่มันนอแต่แรงลงมาแย่งใส่กระเป๋า มุง เอฟซีแฟนคลับเอ้ยบ่พาแรงนอแรงเก่าแจ้งสว่างวันใด ยาสมีโพยไฟ สิ่งใดเรามาต้องสนุกเนาในห้องสโลกากะไอห่วงความเจ็บเอ้ยเจ้ายะที่ใดอยากจะเห็นหาย เจ้าทั้งหลายได้เลี้ยงอาหารไพรโนสารสร้างเจ้าพาวีเจ้าโนป้ามัง ให้สุขีสุขขังให้เงียบที่อายุหอดร้อยเฮ้ยหอดร้อยคอยดอน จงเจริญ
บัวบานของเรานะคะ
มุง โอเคครับผมร่วมร้องเพลง Happy Birthday พร้อมกันนะครับ Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday to you Happy Birthday Happy Birthday Happy Birthday to you. นะครับและเนื่องด้วยนะครับวันนี้นะครับมีข่าวร้ายมีบุคลากรนะครับบุคลากรของ ชาวช้างของเราเปา ได้เสียชีวิตนะฮะลาโลกไปคุณแม่โพเปียกสมครับคุณแม่โพเปียกสมเป็นชื่อของเราเป็นอะไร
เป็นยายของเขา
อ๋อเป็นยายของพานจ่อยใช่ไหมครับเราจะ ร่วมนะฮะร่วมไว้อาลัยคุณแม่โพเปียกสมเป็นเวลา1 นาทีครับผม สุดท้ายนี้นะครับเราต้องขอกล่าวคำว่าถึงม้าจะเร็วแค่ไหนก็แพ้ราเพราะ
ลาไปก่อน
เลิศรัก ปิดคลิป วันนี้ได้มาปิดคลิป กับน้องเลิศรักนะครับผมน้องเลิศรัก ช้างเพศผู้นะครับ สวัสดีครับ